เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ได้แล้วหนึ่งลูก ลูกสุดท้ายลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายวันนี้เดี๋ยวอาจารย์มีรางวัลให้ อ้าว ไม่โดนครับวันนี้โอเคครับอ่ะขอเสียงหน่อยเสียงไก่ ไก่จ๋ามา ไก่แจ้ ไก่ตัวผู้ไก่ตัวเมีย ไก่ชน ไก่กระเทย เออเฮ้ยเราพอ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 บอกไก่กระเทยปุ๊บนี่แหมเสียงหวานเหลือเกินเนาะโอเคครับขอเสียงปรบมือและสตาร์เลยครับ อะไรพี่สุชน โอ้เห็นพี่เขาทำได้ผมก็อยากจะลองดูเหมือนกันแม่ เล็กๆอย่างเงี้ยจะทำได้หรือเปล่าโอ้ แต่นะครับวิเศษชนเขาบอกว่าเล็กแต่พริกขี้หนู เล็กพริกขี้หนูของจริงหรือเปล่านี่เดี๋ยวเรามาชมกัน อ่ะพร้อมแล้วลูกแรกมา ว่าไงลูกแรกโอ้ย ไม่โดนไม่โดนไม่ไรลูกที่สองลูกที่สองเฮ้ยโอ้ โดนแต่ไม่แตกไม่แตกลูกที่สาม เฮ้ อ้าวแถมให้หนึ่งชุดแถมให้หนึ่งชุด จัดให้หน่อยมาวันนี้แม่แห่ เล็กแต่พี่กินูของจริงแล้วก็เปล่านี่วันนี้มาวันนี้ช่วงวันครับแม่ฮะเห็นพี่ก็ทำได้ วิเศษชนวันนี้ขอบ้างเลยโอ้ยเข้าช่องเก่าเวลาเดิมนะครับงานกินของหวานไปอ่ะลูกนี้ว่าไงเฮ้ย และลูกสุดท้ายทำไงยังไงฮะแลซ้ายแล้วมองขวาว่าไงเด่นอย่างนี้เลยเหรอนี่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  โอเคครับขอเสียงปรบมือวิเศษขจรหน่อยครับ